แม่นบ่จะขอเคยว่าเวลาสมุดขึ้เอานัดมูนัดคู่ที่เอว่าออกไปทัศนาหรือออกไปเที่ยวอะไรไหมบางคนอาจจะมาสร้างบางคนอาจจะมาสวยบางคนอาจจะเละโมงที่ว่าบาคนก็มีความคิดเป็นของตัวเองบางทีมันอุปสรรคแต่ละคนก็คือการบางคนอาจจะลืมห้างลืมนี่กระกบไปกลับมาสช่ละจะคงฮะในชีวิตนี้มันมีคำว่าแน่นอนนั่นแหละ พวกมีคำแบบเพอร์เฟคเสมอไปแต่การใกล้เคียงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ถึงกันร้อยแล้วนะแล้วเจ้ขอมากผมคิดคือแกนะทุกคนแบบโมเงนต์โมเมนต์เราจะดีหมดนะแล้วโมเมนต์เราจะซุ่หมดนโมเมนต์เราจะของิป็พ่อพ่ผ้าเลยเจ้าของกับโมโมคิดว่าจะเป็นพ่อผ้าแต่เจ้าของกับโมคิดว่าจะเป็นมารนะแต่เจ้าของคิดได้ว่าคอยพร้อมที่จะเป็นในทุกอย่างว่าจะเป็นพ่อผ้าหรือจะว่าจะเป็นมารก็เป็นได้ไม่ได้เจอเพื่อนแกเจะอยากจะเป็นพ่อผ้าก็ได้อาจจะเป็นมารก็เป็นไปได้ ทุกคนมีความคิดเป็าขอ์ตัวเองนะทุกคนอาจจะคิดสร้างก็ได้ทุกคนอาจจะคิดหักค่อยได้เออบางคนอาจจะคิดสร้างก็ได้ขาจะมีสิทธิ์ที่จะคิดสร้างคนอื่นได้คนอื่นอาจจะมีสิทธิ์ที่คิดจะสร้างคือค่อยได้สร้างค่อยได้คือกนนะเปนะ็นไหมจีเมื่อเฮาเกี่กับคำว่าเฮาคืออะไรเมื่อเฮาว่าว้าไปนะเมื่อเฮาว่าว่าพอดีกับคนอื่นเนาะ คนอื่นอาจจะว่าบอดีกับเขาเนี่ยทานกับการนา่นเองนะบางครั้งเขาว่าบอดีกับคนอื่นแต่คนอื่นบุคิดเนี่ยเขาอาจจะว่าดีกับเขาเนี่ยก็มีเอะบางทีเขาว่าดีกับคนอื่นแต่คนอื่นเดี่ยแต่ไม่คิดเนี่ยว่าเขาเขาบอดีกับคนอื่นสิน่ะมันก็มีคนเขามันห้ามโัได้แหลของคิดทุกคนคิดก่คือกันอะไรเนี่ยเขาอาจบางคนเขาอาจจะว่าดีกับเขาใช่ะหเขาอาจจะว่าให้กับเขากลับมากเขาไปได้เลยไปเจ้ ชิลแล้วสามสิบปีแล้วทุกค่กเคยเจอมันก็เป็นเรื่องแปลกอะเป็นเรื่องปกติเป็นแล้วมาค้างเขาอะอารมณ์ดีไปว่ากับเขาอะใช่ไหเขาบางทีเขาอาจจะมีความคิดเป็นของเขาเองนะเออเขาจะมีเหตุผลเป็นของเขาเองเขาไปว่าดีต่กเขาอาจจะบอกว่าเขาโตและใช่ไหมเออมันมีได้แบบนี้นะเขาอาจะพร้อมที่จะดูแลเทคแคร์ช่วยเหลือเขาใช่ไหมเมื่อเขาเข้าไปแล้วเขาจะถึงคาว่า เขากลายเป็นคนต่อแหลงสำหรับเขานะ่ยแล้วถ้าที่เขาให้ดีแต่ว่าในทางที่เขาดีสําหรับเขาแต่อาจจะบม่ดีสำหรับคนอื่นนะเจ้าของเคยว่าอะไรข้างเกี่ยวกับเรื่องน,นี้นะดีสําหรับเขาแต่จะหมายความว่าจะดีสำหรับคนอื่นนะแต่ก็มีคนสนน้อยแต่ก็มีคนสนลายสิลนะทุกคนคิดว่าคือกแ,แกนเลยมันมีแค่ห่อซ้ำนี่ยิ่งว่าเกี่ยวกับความอิสรนะจุสลุกใจความตรงได้คืออิสระเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่บอดี อิส็นให้เรามีแห่งกระตุน้นยุคมีแห่งบันดาลใจให้เรามีพลังที่จะเจอสู้ต่อไปเพื่อคนใดคนหนึ่ง <c oughs> เพื่อคนที่เราฮาักกันนี้เราจะขอแค่ว่าเรื่องของฮักของกับว่าฝาแฝดก็พห้อมแบบว่าพอในโลกนี้มันมีคำว่าแน่นอน,น, <c oughs> นแบบสิลคำอิสระก็คือการเนาเขาอาจ,จอิสราคนอ,อื่นได้คนอื่นกับอิสราเอ,อาได้เมื่อเขาอิสราคนอ,อืนออออ่นคนอื่นอาจจะฮักเขาได้เลย บางทีเขาแบบรู้สึกดีในแบบว่าม mm ี hmm. คนอ yeah, ิสฉะแล้วมีคนอยากเปลียนคือค่อยสิอยากมีอยากมีอย่างคือค่อยสิละบางทีเขาแบบรู้สึกดีบางทีเขาอิสาะเลยมันนี่เขาอาจจะรู้สึกดีบางครั้งกี่หน้าเขาอาจจะรู้สึกดีบ้ดีกับเขาเพราะว่าเขาอิสฉาแล้วเขาจะมีคือคนอื่นะนะคนอื่นอาจจะคิดว่าเขาเป็นคู่แข่งเขาก็เป็นไปได้เลยเออเดี๋ยวสินะเพราะคนเขาไม่คิดว่าคือกันเลยเขาอิสฉาเขาจะมีคือเขาเขาอาจจะมาว้า บอกว่าให้เขาหรือว่าบางคนอาจจะคิดให้เขาแบบอาจจะเป็นคู่แข่งหมดสิคือแบบชินอ่ะคือแบบมาข้างเขาเห็นเขาขายเครื่องออนไลน์ว่าสมุดสมุดอ่ะเป็นเรื่องสมุดอ่ะเห็นเขาปิดขายเครื่องออนไลน์เห็นหรแล้วเขาได้ขายดีเขาก็ยะไปขายเพื่อเขาเลเขาอิสาะไปขายคือเขาเมื่อเขาไปขายเพื่อเขาแล้วทานให้เขาไป็ผู้สิ่งดีแล้วมีคนมาขายเครื่องมือออนไลน์ขายเครื <igned> ่องออนไลน์ทีื่อเขาฮะแต่เมื่อในเมื่อนึงเขาอาจจะคิดว่า เขาเป็นคู่แข่งเขาเป็นไปได้เวชพินาและให้เขารู้สึกทางเขามันเป็นไปได้นะครับอีสานที่คือดีและบดีถ้าเขาต้องอยู่เป็นกลางเนาะในความคิดเขาต้องอยู่เป็นกลางเขาจะเขาถ้าเขาอยู่เป็นกลางเนาะเขาจะเข้าได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเวชินะเขาจะห้ามหูได้ผมก็สิทั้งสองด้านแต่แบบที่จะดีกว่าถ้าอยู่เป็นกลางเวชพินะคืออยค่ข่งทุกคนพร้อมที่จะเป็นคนซั่วได้และทุกคนพร้อมที่จะเป็นคนดีได้แม่นว่าแม่นเลยล่ะ ราะว่าเจ้าอาจจะสามารถเบาออกได้เลยว่าจะสามารถไายคนอื่นได้แบบด้วยดีวยจะสามารถเบาดีกับคนอื่นได้หรือว่าสัวกับคนอื่นได้เบ้าได้คือกันแล้วทุกอย่างี่ยมีสองด้านเสมอเอาไว้ว่างวันนี้พอทำเรื่องเกินขอบใจทุกทุกคนที่เข้ามาคอยเจ้าของกันจะไล่เจ้ากันมาเจบในในของคลิปเอาเจ้าของนะบุ้นที่เขียนสคริปต์อีกอย่างดอกเจ้าของก็วาออกมาจากใจแล้วก็ว่าเปนเลย่องแะ จีิงแล้วบางทีแกเอาไปผิดพลาดปกันหลายเรือว่าไป,าป,ไเ,าไปเตะต,ตองถึงความคิดของคนอื่นไปหน่อยยิ่ง้คนอื่นรู้สึกผดีจังไงแกขอโทษขออภยัยอยากจะพยายามว่าในสิ่งที่แบบความจริงนะคนเขา้าใจว่าความจริงชีวิตนี้มันไม่มีของปลอมนะความคำเบากับการกระทำความคิดอีะไงก็เป็นความจริงหมดผมไม่ของปลอมนะผมแท้นะความจริงมันเป็นความจริงของชีวิตเนะทุกคนต้องข้ามหุ้นนะทุกคขอบใจนะทุกคนสำหรับที่ขอบใจ